ทุกคน ผมว่าจะหัดดื่มเบียร์แล้วว่ะ แม่งดูสุดหล่อ ดู bad boy สัสๆเลยว่ะไอ้เหี้ย
อยากจะถ่ายรูปตอนนั่งดื่มเบียร์แล้วส่งให้เธอดู ผมจะหล่อผมจะเท่ดูแอคขี่เหมือนพี่ไหมครับก็เกิดมาไม่เคยทำอะไรเลื้อนๆแบบนั้น บ้านผมอยู่สุพรรณบางปะมาพี่รู้จักไหมครับ ผมก็แค่เด็กตัวดำบ้านนอกตามท้องนา ไม่ได้สูงโปร่งขาวตีขี่แบบพี่หรอกครับ อยากจะถ่ายรูปตอนนั่งดื่มเบียร์แล้วส่งให้เธอดู ผมจะหล่อผมจะเท่ดูแอคขี่เหมือนพี่ไหมครับ พี่มันโคตรเท่โคตรหล่อเลยว่ะ แล้วผมจะทำยังไงให้เหมือนพี่ดีวะว่างๆผมไปนั่งดื่มเบียร์ด้วยได้ปะ แล้วพี่สอนผมนะ ผมจะถ่ายรูปส่งให้เมีย ผมจะถ่ายรูปส่งให้เมีย อยากจะถ่ายรูปตอนนั่งดื่มเบียร์แล้วส่งให้เธอดู ผมจะหล่อผมจะเท่ดูแอคขี่เหมือนพี่ไหมครับ ผมจะถ่ายรูปส่งให้เมีย ผมจะเท่ดูแอคขี่เหมือนพี่ไหมครับ แค่ถ่ายรูปโชว์เบียร์ในไลน์กลุ่มและแอคขี่ไปวันๆมึงคิดว่าเท่เหรอ มึงคิดว่าหล่อเหรอคำถ่ายรูปโชว์เบียร์ในไลน์กลุ่มมึงคิดว่าหล่อเหรอแม่งโคตรเสี่ยวเลยว่ะ จะทำตัว bad boy แต่กูมองดูแล้วแม่งดูตลกว่ะ อยากจะถ่ายรูปตอนนั่งดื่มเบียร์แล้วส่งให้เธอดู ผมจะหล่อผมจะเท่ดูแอคขี่เหมือนพี่ไหมครับ ผมจะถ่ายรูปส่งให้เมีย ผมจะเท่ดูแอคขี่เหมือนพี่ไหมครับดูแอคขี่เหมือนพี่ไหมครับ